รองอธิบดีกรมการค้าภายในสันติชัยศาสตร์วันแพทย์บอกภายหลังหารือกับผู้แทนสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยผู้ส่งออกสินค้าและผู้ให้บริการตู้คอนเทนเนอร์หลังจากผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะผู้ให้บริการขนส่งทางเรือร้องเรียนมายังกรมการค้าภายในว่ายังไม่มีการกำหนดอัตราการให้บริการตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวกับการขนถ่ายสินค้าเพื่อการส่งออกของผู้ส่งออกเป็นการเฉพาะนะครับทำให้เกิดปัญหาเรียกเก็บค่าบริการยกตู้จากลานไปลงเรือตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตจากเดิมนะครับเรียกเก็บ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งหนึ่งนะครับตู้ขนาด สี่สิบ ฟุตเก็บตั้งแต่ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาทยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มครับ ดังนั้นนะครับจึงได้มีการตกลงร่วมกันว่าหากตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุตคิดราคา สองร้อยแปดสิบ บาทขนาด สี่สิบ ฟุตคิดราคา ห้าร้อยหกสิบ บาทยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะเริ่มใช้นะครับตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปีนี้ครับส่วนในปีหน้าจะมาประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งครับ